พระอนุตตรธรรมมารดา เมื่อเห็นแสงแดดจึงรู้ว่ามีดวงตะวัน เห็นลูกหลานจึงรู้ว่ามีบรรพบุรุษ ดังนั้นเมื่อเห็นสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นท่ามกลางฟ้าดิน จึงพึงรู้ว่ามีพระผู้สร้าง หรือผู้ให้กำเนิด เมื่อดื่มน้ำจึงรู้ว่าต้องรำลึกถึงต้นกำเนิดแห่งน้ำ บัดนี้เรารู้แต่บรรพบุรุษตน แต่ไม่รู้ถึงต้นกำเนิดของมนุษยชาติ จิตญาณของเราเมื่อพ้นจากกายสังขารนี้ไป จึงต้องไปเกิดในกายสังขารตัวใหม่ เป็นเช่นนี้เรื่อยไป เราจึงรู้จักแต่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดกายสังขาร แต่ไม่รู้ถึงพระแม่องค์ธรรม ผู้ให้กำเนิดดวงธรรมญาณ พระองค์เป็นมารดาแห่งสรรพสิ่ง ฟ้า ดิน ตะวัน เดือน และสรรพชีวิตทั้งหลายที่บังเกิดมี อีกทั้งความเป็น ความตาย ความฝัน ความผันแปรทั้งหลาย ล้วนอยู่ในการควบคุมของพระองค์ มิฉะนั้นโลกนี้จะหยุดนิ่ง สรรพสิ่งจะถึงการสิ้นสุด พระองค์จึงเป็นที่สุดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ และสูงส่งในสายสัมพันธ์ชีวิต พระอนุตตรธรรมมารดา คือองค์มารดาแห่งสรรพชีวิต ทั้งยังหล่อเลี้ยงอุ้มชูให้ทุกชีวิตเจริญเติบโตตามธรรมชาติ พระองค์มีองค์การฟ้าประกาศสิทธิ์ ประทานนิรโทษ ผ่อนผันบาปเวรให้แก่ผู้รับธรรม ประทานอนุญาตเปิดเผยจุดสถิตชีวิตธรรมยาน ให้ทุกคนได้บำเพ็ญโดยแท้ เพื่อสู่การหลุดพ้นโดยตรง เมื่อได้รับวิถีอนุตตรธรรม จึงได้รู้ว่าต้นกำเนิดมาจากองค์ธรรมมารดา แต่เมื่อมนุษย์เริ่มลุ่มหลง จิตใจตกต่ำ เวียนว่ายในห้วงวัฏสงสาร มิอาจกลับคืนบ้านเดิมได้ องค์มารดาจึงได้ส่งสายทองลงกอบกู้จิตญาณเดิม ก่อนที่ภัยพิบัติจะกวาดล้างตามกาลเวลา โดยบัญชาให้พระวิสุทธิอาจารย์ฉุดช่วยสามภพภูมิ สืบพงศารุ่นต่อรุ่น บัดนี้วิถีธรรมโปรดแผ่กว้าง เพื่อให้พุทธบุตรคนดีทั้งหลายได้รับวิถีอนุตตรธรรม มุ่งบำเพ็ญหลุดพ้นจากห้วงกรรม ในการนี้ พระพุทธพระโพธิสัตว์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่างลงอุบัติยังแดนโลก เพื่อช่วยงานธรรม ฉุดช่วยมวลเวไนยกลับคืนวิสุทธิภูมิ ดังนั้นอันว่ากตัญญูต่อพระอนุตตรธรรมมารดา จึงต้องเริ่มต้นจากรู้พระคุณ สำนึกพระคุณ และตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นี้ ด้วยการตั้งใจบำเพ็ญธรรม ล้างอารมณ์ ความเคยชิน ขจัดอวิชชา ตัณหาให้สิ้นไป ทั้งฉุดช่วยเวไนยภายใน และเวไนยภายนอก ทั้งบำเพ็ญตน และช่วยมวลชน ทั้งสร้างบุญทาน และสั่งสมคุณธรรมความดีงาม จนกระทั่งจิตญาณกลมใส มรรคผลสมบูรณ์ พร้อมกันกลับคืนยังแดนเบื้องบน กราบองค์มารดาเช่นนี้ จึงมิผิดต่อพระมหากรุณาธิคุณ หมวดที่สอง พระธรรมจารย์ เป็นผู้สนองบัญชา สืบส่งพระองค์การฟ้าโดยตรง จากพระอนุตตรธรรมมารดา เป็นพระวิสุทธิอาจารย์ สนองบัญชาสืบทอด เต้าเจิน ลี่เจิน เทียนมิ่งเจิน เป็นผู้มีมหาปณิธานแน่วแน่ กอบกู้เวไนยสัตว์ทั้งปวง ให้พ้นจากทะเลทุกข์ การอุบัติมาของพระธรรมาจารย์ แต่ละยุคสมัยเป็นไปตามวาระฟ้ากำหนด เป็นเรื่องแยบยลลึกล้ำ ฐานบารมีมีแต่ละพระภาค เป็นไปตามมหาปณิธานตั้งไว้สืบต่อไปไม่สิ้นสุด พระประสงค์มีเพียงหนึ่งเดียว ปกโปรดเวไนย กอบกู้ชีวิตจิตญาณ เก้าหกชายหญิง กลับคืนรากต้นกำเนิดเดิม การเพียรบำเพ็ญธรรม ถูกทดสอบเคี่ยวกรรม รับความทุกข์ยากนานับประการ เพื่อรักษาธรรมา พิทักษ์องค์การฟ้า จึงมุ่งมั่นจิตธรรม บุกเบิกเผยแพร่ธรรมไม่ย่อท้อ ต่างมิได้รักตัวกลัวตาย ใช้มหาเมตตาธรรม ขันติธรรม ผ่านการทดสอบมาได้ พลังศรัทธาจริงใจ ย่อมได้รับธรรมานุภาพ คุ้มครองจากฟ้าเบื้องบน ทำงานธรรมะ ด้วยมีพระองค์การฟ้า เป็นประจักษ์หลักฐานยืนยัน ด้วยเหตุนี้วิถีอนุตตรธรรมจึงสืบทอดพงศาธรรมจารย์แห่งยุค ประกาศวิถีธรรมสู่ครัวเรือนอย่างกว้างขวาง ชุบชูชีวิตเวไนย เบิกทางสันติสุข เพื่อโลกนิรันดร์กาล เพราะฉะนั้น เพื่อแสดงความกตัญญูตาธรรม ผู้บำเพ็ญธรรมการยุคขาว พึงสำนึกคุณเจริญรอยตามปฏิปทาแนวทางของพระธรรมาจารย์ ผู้บำเพ็ญมิอาจผิดเพี้ยนจากรากต้นกำเนิดเดิมเด็ดขาด เมื่อรู้รากต้นกำเนิด มิอาจที่จะรักทิ้งพุทธสัมพันธ์ของตนเอง ร้อยพันปีผ่านมา บัดนี้สตรีได้รับธรรม ไม่ต่างจากบุรุษ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ จากพระธรรมจารินี ที่ไม่อาจลบลืมได้เลย แสดงความกตัญญูตาธรรมของผู้บำเพ็ญ ย่อมได้แก่การแสดงออก คือเจริญรอยตามปฏิปทา ศีลจริยวัตร พุทธระเบียบวินัย อันเป็นหนึ่งเดียวกัน พร้อมกับได้นำปฏิบัติคุณธรรมอันประเสริฐยิ่ง จนเป็นแบบอย่างต่อผู้บำเพ็ญด้วยกัน และชนทั้งหลายทั่วปัตตภี นี่คือการตอบแทนพระคุณแล พระพุทธได้กล่าวไว้ มีหรือที่ศิษย์ธรรมการยุคขาว จะไม่ดื่มน้ำรำลึกหวนต้นทาน มรรคาประเสริฐที่แสดงออกย่อมได้แก่การบำเพ็ญปฏิบัติ เทิดทูนธรรมะ เคารพพระบรรพจารย์ จริงใจเคร่งครัดสำรวมตน รู้กาลเทศะวางตนสง่างาม เป็นแบบอย่างต่อผู้พบเห็น ให้ผู้อื่นน้อมรับเอาไปปฏิบัติตาม ย่อมได้รับผลธรรมานุภาพประเสริฐนั้นแล วันนี้ทุกคนมีโอกาสรับวิถีธรรม ศึกษา บำเพ็ญ ปฏิบัติ เนื่องจากมีบุญสัมพันธ์ พระวิสุทธิอาจารย์แห่งยุค ถ่ายทอดไตรรัตน์วิถีแห่งจิต เป็นวิถีทางตรง นำพาสัพพเวไนยให้หลุดพ้น หากไม่ได้พบพระวิสุทธิอาจารย์ ถึงแม้ว่าในชีวิตนี้จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในพระธรรมคัมภีร์ ก็ยังคงไม่เข้าถึงความหมายที่แท้จริงของธรรมะ และไม่เข้าใจความหมายคำว่าสัจธรรมแท้ของชีวิต เมื่อรับธรรมะ มีพระธรรมาจารย์ พระธรรมจารินี รับสนองบัญชา พระแม่องค์ธรรม ฉุดช่วยสามโลก ขอเพียงมีความตั้งใจ ปฏิบัติบำเพ็ญจริง ไม่เพียงแต่ฉุดช่วยตนเองได้ แต่ยังสามารถฉุดช่วยผองชนใต้หล้า อีกยังฉุดช่วยดวงวิญญาณบรรพชน ที่อยู่ในยมโลกให้กลับคืนสู่เบื้องบนได้โดยตรง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน หากไม่มีธรรมาจารย์ สืบส่งสายทองมาให้ หรือจะมีโอกาสได้รู้แจ้งต้นกำเนิดตน พระมหากรุณาธิคุณยิ่งใหญ่นัก ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน หากไม่มีพระธรรมาจารย์ สืบส่งสายทองมาให้ หรือจะมีโอกาสได้รู้แจ้ง กำเนิดตน พระมหากรุณาธิคุณยิ่งใหญ่นัก เมื่อยังปฏิบัติงานธรรมอยู่ในโลก ต้องผจญผ่านอุปสรรคนานับประการ แต่ไม่อาจจะถดถอย แม้ว่าจะผจญร้อยพันปัญหา กับสร้างเสริมโพธิจิตให้ยิ่งแกร่งกล้า เพียงเพื่อคิดช่วย เปลื้องทุกข์ให้เวไนย จึงยอมแบกรับภาระหนักครั้งนี้ ดุจดั่งดวงตะวันที่ส่องแสงสว่าง แห่งปัญญาสู่มวลชน บำรุงหล่อเลี้ยง เป็นต้นหนนำเรือให้เวไนย ไม่หลงทางได้ขึ้นสู่ฝั่งธรรม ผู้บำเพ็ญในธรรมกาลยุคขาว จะต้องรู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จะต้องบำเพ็ญสูงส่งล้ำค่า นำตัวเองไปกระทำจริง บำเพ็ญตน ปฏิบัติงานธรรมอย่างสุดชีวิต มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว สละชีพเพื่ออาณาจักรธรรม ศิษย์ในธรรมกาลยุคขาว จะต้องมุ่งสานต่อ ความมุ่งมั่นของพระธรรมาจารย์ สืบทอดพระองค์การฟ้าให้ยาวไกล ทำงานใหญ่ครั้งสุดท้ายนี้ ให้เหมือนดังพระธรรมาจารย์ที่ทำแต่ก่อนมา นี่ก็คือความกตัญญูของผู้เป็นศิษย์ที่จะได้ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณอย่างแท้จริง คำโบราณกล่าว ไม่มีวิสุทธิอาจารย์ถ่ายทอดให้ อย่าได้พูดถึงธรรมญาณ นั่นคือหากไม่มีผู้ชี้ทางให้ จะรู้ถึงจิตญาณตนได้อย่างไร ในธรรมกาลยุคขาว นับเป็นความโชคดีเพียงใด ที่มีพระธรรมาจารย์และพระธรรมจารินี สนองรับพระองค์การฟ้าร่วมกัน เป็นพระวิสุทธิอาจารย์แห่งยุค ปกโปรดกว้างทั้งสามภพ ฉุดช่วยเวไนยทั้งชายหญิง บำเพ็ญร่วมกันอย่างเสมอภาค เพื่อพ้นจากห้วงทุกข์กลับคืนบ้านเดิม การปกโปรดสามภพเป็นภาระหนักและยิ่งใหญ่ ทั้งฉุดช่วยให้ได้ขึ้นเรือธรรม และส่งเสริมอุ้มชู ทั้งเป็นสื่อกลางให้ชำระหนี้กรรม และดูแลบรรพชนลูกหลานให้ได้รับบุญกุศลจากผู้บำเพ็ญ กราบขอประทานนิรโทษกรรมให้แก่ผู้ที่ผิดพลาดไป อีกยังปกป้องผองภัยให้ลูกศิษย์ อีกทั้งในวาระโอกาสต่างๆ ยังทรงเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาคุ้มครองรักษาและประทานพระโอวาทเพื่อส่งเสริมให้ลูกศิษย์ทั้งหลายได้บังเกิดจิตศรัทธามุ่งมั่นปฏิบัติบำเพ็ญ อันว่าเป็นศิษย์อาจารย์หนึ่งวัน ตราบชีพนั้นผูกพันดุจพ่อลูก ฉะนั้นผู้บำเพ็ญทั้งหลาย พึงรู้ถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่แห่งพระธรรมาจารย์ ศึกษาพระจริยวัตร ยิ่งมุ่งมั่นเจริญก้าวตาม เมื่อรู้ถึงมหาปณิธานปฏิปทาแห่งพระองค์ ต้องรู้สืบสานให้ลุล่วง ร่วมแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ เป็นเสาคาน เพื่อฉุดช่วยเวไนยใต้หล้านี้ กลับคืนแดนนิพพาน นี่คือการกตัญญูต่อพระธรรมาจารย์